พี่น้องครับ
ถ่ายวิดีโอบ่นี่
เมื่อนี้
จักแล้วหัวหน้า
เมื่อนี้ มีโรงทานไอติมครับพี่น้องครับ แม่ไอติมโรงทานเมื่อนี้มาจากไสครับ
มาจากบ้านขนวนค่ะ
บ้านขนวน
จ้า
แม่ขายไอติมเองเลยแม่นบ่
บ่ค่ะสั่งเขามา
สั่งเขามาแม่นบ่
ค่ะ
ปาดขอให้ได้บุญได้หลายเด้อแม่เด้อ
สาธุ
ขอให้มีโชคมีลาภถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อแม่เด้อ
สาธุค่ะนั่งนั่งล่ำมาแต่บันจะแซงค่ะ
ขั้นถือ เอานางรำมาจากบ้านกระแซง
ค่ะ
ปาดพี่น้องครับเป็นบุญสามัคคีครับพี่น้องครับ
เย็นเบิดเลยค่ะ
เดี๋ยวให้คุณแม่เปิดโอกาสให้เพิ่น แจกไอติมก่อนครับพี่น้องครับอากาศหนาวหนาวเย็นเย็นๆแต่ว่าพี่น้องก็ยังกินไอติมกัน ฉะนั้นแล้วให้พี่น้องเบิ่ง การตักไอติม
เอาบ่น้ำเอาบ่
อ้าวอันนี้เพิ่นมา น้ำเพิ่นก็มาบริการเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อน้ำฟรี
หมดแล้วก็แล้วก็น้อง ไอ้เป็นหยัง
น้ำฟรีครับพี่น้องครับ
อันอาจารย์เราหับแล้วถวายแล้ว
ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ฮะ เป็นบรรยากาศครับท่านผู้ชมครับพร้อมด้วยนางรำบ้านกระแซง เก็บคลิปเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องในเบิ่งได้ชม
ได้หมดแล้วก็แล้ว